เฌอเบ็ทพาเนี่ยสวัสดีค่ะยาย SHERBET FUNNY วันนี้เราจะมาซื้ออะไรไม่ดูค่ะ
มีเงินเท่าไหร่ก่อน
พี่อมเลยหายไปไหน
พี่เด็หาไม่เจอ
หายไปไหนอะ
หาไม่เจอเลย เห็นแต่ฟันเหยินออกมาเลย ฟันออกปาก
ก็บอกว่าฟันเพิ่งหลุดไป
เอาเหรอ
ไม่ว่าตลกอะ
ไป อันนี้คือแม่อุจะถ่ายคลิปก็คือ อยากจะให้เฌอเบ็ทกับออมเล็ตซื้อของกินนะ ซื้ออะไรก็ได้ เดี๋ยวแม่อุจ่ายตังค์ให้ ไม่เอา อันนี้ต้องเก็บนะ อันนี้ต้องเก็บไปที่บ้านนะ โอเคไหม ซื้อของกิน หิวข้าวก็กินข้าว หิวน้ำก็หิวน้ำ หิวขนมก็หิวกินขนม
หิวนมก็หิวนม
ไปค่ะ เริ่มปฏิบัติ
เอาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ภายใน
1 นาที
โอเค ไปค่ะวิ่ง
2 นาที
วิ่งค่ะ
3 นาที4 นาที5 นาที6 นาที7 นาที
เริ่มค่ะ
10 นาทีค่ะใช่ไหม
คนหิว แต่จริงๆกินข้าวมาแล้วนะคะ กินอะไรคะทุกคน โดยเฉพาะน้องเฌอเบ็ท เอ้ย เธอกินไปแล้วเหรอ
ใช่ตอนนั้นเรากินคือแบบ
อร่อยไหม
ไส้มันทะลักเลยอ่ะแบบ
เหรอ
ไส้ซอสอ่ะทะลักเลยอ่ะ
อ๋อบูดักอะเหรอ
เอาไป
อุ้ยแพงมาก
กี่บาทอ่ะ
35
39อะไร
ว้ายตายแล้ว
มา39ไม่ใช่35
เอาเหรอ วันนั้นมันถูกอะวันนี้แพง
ปกติ
1 แถม49
วันนั้น พอแล้วกินแล้วก็พอแล้วให้มันรู้ หาอะไรที่มันโหอมเล็ตไร้สาระอ้วนไม่เอา no no no
ที่ไม่ชอบไร้สาระ
no อยากกินอะไรไร้สาระดิลูก
วันเธอ
เกย์
ไม่รู้จัก
คนเกาหลี นี่เชมาให้โลก
เธอจะกินข้าวเหรอ กินอะไร
สปาเกตตี
โอ้โหเล็ดแพงมากเลยอ่ะ ข้
35 บาท
เนี่ยโอ้เป็นเกมตะกร้าเลย
าวผัดอ้วนมากเลยเฌอเบ็ท กินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอลูก เร็วๆค่ะ กินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรคะ
แม่อูค่ะข้าวหนึ่งขนมหนึ่งน้ำหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
ปกติเขาบอกว่าอันนี้2 ชิ้น 20แต่อันนี้มัน2 ชิ้น 18ให้น้องอีกขวด
ไม่ให้กินน้ำนี้ ไปเปลี่ยน แม่อูจะไม่ให้ออมเล็ตกินแบบซี่
ใช่แล้ว That's not Pepsi but it's
no
นี่14 บาท
มันมีแต่ผักเธอกินเหรอ ผักโขมอ่ะ เธอกินผักโขมไหมล่ะ
ขมผักขมอบชีส
โขม เออ กินไหม
ก็เคยกินอันนี้นี่ผักขมชีส
ถ้าเธอจะเอาเธอก็เอา
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินแล้ว
ไม่อร่อย เอาหรือเปล่า แอบดูเฌอเบ็ทดีกว่า แบบนี้พอแล้วแบบนี้ได้เลยลูก ได้แค่อันเดียวค่ะ
นี่หนึ่งสอง
ไปเลย
ข้างหลัง
เราเล่น
โอเคไปเลย
พี่ขอดูก่อน
ครบยังคะ
ขอบแล้วค่ะ
สวย
ไม่หนึ่งแถมหนึ่งไม่เอาค่ะ
ได้ไม่ได้
ห้ามเกินค่ะลูก เราเป็นกฎกติกาของเราไปแล้วอ่ะ ไปเก็บค่ะ ไหนสรุปเฌอเบ็ทได้อะไรมั่งไหนมาดูก่อนเฌอเบ็ทมาดูก่อนค่ะ เอามาดูก่อนค่ะได้อะไรบ้าง ไม่ได้ ห้าม
อันแรกจะเป็นข้าวผัดปูนะคะ
มันเป็นกฎ ข้าวผัด ก็อะไรคะ
ข้าวผัดไส้กรอกอันนี้จะเป็น ขนมหมักฝรั่ง
โอเค แล้วก็อะไรอีกคะ
เป็นน้ำกระตุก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 
กระโตะแล้วหอมเล็ดล่ะคะ โน ไม่
เป็นต็อกบ็อกกี้อะ
อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้ของแม่โอเอาไปเก็บ ไปเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวรอ
ไปเอาขนมผ่านมาเลยใช่ไหม
เปลี่ยนขนมเหรอ นี่ไง อันนี้ ออมเล็ตนี่ไง มาแล้ว
โอ้ยแค่อันนี้อันเดียวกัน
คนละยี่
อันนี้มันเล็กกว่า
อันเดียวกัน แต่ว่าอันนั้นเรามันเป็นโอริโอ แต่อันเนี้ยเขากินกันเยอะมาก เดี๋ยวเรากินไปรีวิวกันดีกว่า
ไปจ่ายตังกัน
ดีไหม
แม่ไปจ่ายตัง
เอาเลยไม่กินใช่ไหม แต่เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากนะ จะกินไหม
แม่อูจ่ายตัง
เอามันกินโอริโอตอนนั้นคือแบบ ขึ้นสมอง
ว้าวไหม ไม่อร่อยเหรอ
ไม่คืออร่อยใช่ปะแต่ออมเล็ตเป็นคนแบบเวลากินช็อกโกแลตมากๆมันจะแบบเวียนหัวเหมือนแบบกินครีมอะ
อ๋อ แต่อันเนี้ย
ไม่อูไปเลย
เขาหากันเยอะมากเลยนะออมเล็ต จะลองกินไหม
เออได้หมดเลย
โอเค นั้นอันนี้ด้วย แล้วออมเล็ตได้อะไรมาคะ เก่งมาก เก่งมาก ซีเคร็ตเก่งมาก
เฮ้ย เอาวะไหนที่เห็นเลยนะ
ไม่ใช่ใช่ไหม นี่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  นี่อันนี้ต้องลองกินออมเล็ต ใครๆเขาก็กินกัน
แม่อูไปเร็ว
ไปเร็วค่ะ ไปเร็วค่ะ โอเค ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด
ใช่ใช่เป็นตูด
ค่ะบ๊ายบาย ไปใจสักกัน
ไปค่ะ
ไปวางที่
ไปวาง ไปวาง